ทองนะครับช่วงนี้สวิงนิดนึงถึงจะเป็นขาขึ้นก็จริงนะครับเมื่อคืนเนี่ยทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์นะครับก็ของเดือนธันวาเนี่ยร่วงลงนะครับมาปิดที่ 3,868 นะครับเช้านี้เปิดก็ร่วงลงอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ GS เขาบอกว่าคาดว่าทองคำเนี่ยจะแตะ 4,000 ดอลลาร์ในกลางปี 2569 และ 4,300 ดอลลาร์สิ้นปี 2569 คือปีหน้านะ คือยังไงก็ยังขึ้นอยู่ดีแต่ผมว่าเนี่ยช่วงนี้คือด้วยความที่ขึ้นสูงไงเลยอาจจะพักตัวนิดหนึ่งนะครับก็ต้องทนรอต่อไปดอยใหม่จะสูงกว่าดอยเก่าเสมอจำคำนี้ไว้ถ้ากำไรก็ขายได้นะครับ
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Please Your Mind ที่ Cool Fahrenheit โดยเน้นตราสารหนี้ BSI ไทย ESG กระจายลงทุน B Global RMF หุ้นเทค B Innotech RMF
เออว่าไง
Cool Fahrenheit Outing 20th Anniversary Japan Sensation
อ๋อเอาน้ำสองขวด
Winter Wonderland in Nagoya
น้ำดื่มขวดละ 40 บาทอ่ะ
โดยเครื่องสำอางเทลมี แป้งเทลมี Two Way Sport 4 สูตร
อ่า
เพื่อผิวที่แตกต่างสวยเนียนนาน
แล้วก็
เทลมีภูมิใจใช้เทลมี
สองขวดแล้วก็โซดายังมีโปรอยู่เปล่า
ใหม่เขาช่อง Coffee Mix 3 in 1 ไขมันต่ำ น้ำตาลน้อยกว่า 0% คอเลสเตอรอล
อ๋อมันขับรถอยู่ไม่ว่างคุย
ลองเลย ทาโร่ รักโลกโชคเด้ง ส่งคืนซองทาโร่ลุ้นโชคเด้งเด้งรวมกว่า 16 ล้านบาท คลิกทาโร่รักโลก .com Mex เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่เข้าใจการใช้ชีวิต Mex Switch on the good
ไม่แล้ว 288แล้วของแถมมีไหม
แอบเล่าให้คุณฟังได้ฟังดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปดูนะครับรีวิวต่างๆที่เขารีวิวนาบานะโนะซาโตะโอ้โหอยากไปม
time
อ๋อไม่มียังไม่เอาเพราะยังมีอยู่
ากอ่ะ นี่คือเทศกาลประดับไฟที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นแล้วก็ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นด้วยนะครับและตอนช่วงที่เราไปในทริปนี้ Cool Fahrenheit Outing
ก็เอา สีม่วงอ่ะ ไปลังละกัน
20th Anniversary Japan Sensation Winter Wonderland in Nagoya บอกเลยว่า
อาทิตย์จันทร์สีม่วง กาน้ำสองขวดเดี๋ยวเทียนม่วงลังหนึ่ง
อากาศดีเหมาะกับการเดินสวนดอกไม้ที่ยิ่งใหญ่อลังการและนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วครับที่คุณจะได้ยกแก๊งเพื่อนซีไปฉลองความยิ่งใหญ่ครบรอบ
เออ
20 ปีของ Cool Fahrenheit Outing ในปีนี้นะครับผมไปชมความงามครับของหมู่บ้านมรดกโลกท่ามกลางหิมะที่ชิราคาวาโกะนะครับอยากได้ไปเมือง 5 นาที clear cut ชัดเจน ครับ ย้อนยุคหน่อยนะฮะเราจะพาคุณไปผ่อน
มหาวิทยาลัยมหิดล และฟังแนวทางการกินเลือก
ชนิดทุกระยะการเติบโตต้นดีรากเดินผลผลิตเก็บ
นี่เป็นตลาดการค้าชายแดนบ้านหาดเล็กนะคะ
ครับ
นายธีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนางวรัญญาถนอมพันธ์พาณิชย์จังหวัดตราดก็ไปลงพื้นที่ตลาดการค้าชายแดนบ้านหาดเล็กพูดคุยกับผู้ประกอบการบริเวณชายแดนที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ประสานความร่วมมือกับทางธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยสาขาตราดแล้วก็ธนาคารออมสินสาขาคลองใหญ่เปิดจุดให้คำปรึกษาและให้บริการผู้ประกอบการในเรื่องการขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำการขยายวงเงินกู้ให้กับผู้ประกอบการนอกไปจากมาตรการพักชำระหนี้3 เดือนให้กับผู้ประกอบการที่ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็ยังมีแนวทางในการช่วยเหลือด้วยการหาตลาดใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการโอท็อปผู้ประกอบการ SME โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีสินค้าคงเหลือหรือมีสินค้าตกค้างจากการจำหน่ายแล้วก็ยังมีการขับเคลื่อนโครงการธงฟ้าโดยกรมการค้าภายในนะคะ นะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ ส่วนที่สงขลานะที่ศูนย์การประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่มีการจัดงานโอท็อปทั่วไทยร่วมใจสู่สงขลาซึ่งเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการประชารัฐและสัมมาชีพชุมชนนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานยกระดับสู่โอท็อปคุณภาพพัฒนาทักษะด้านการตลาดเพื่อเชื่อมโยงสินค้าสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศค่ะโดยกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยได้ร่วมกันจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปจาก 5 จังหวัดก็คือสงขลาสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงแล้วก็ยังมีสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศนะคะงานนี้จะมีไปถึงวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่นราธิวาสเป็นงานนรามหาสนุกมหกรรมการค้า 2025 แอทสีสันเมืองนรา งานมีที่บริเวณลานนกเงือกเขื่อนท่าพระยาสายอำเภอเมืองนราธิวาสเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนจังหวัดนราธิวาสต่อเนื่องแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการเข้าถึงตลาดมากขึ้นยกระดับรายได้ในพื้นที่สนับสนุนสินค้าของจังหวัดนราธิวาสปัตตานีแล้วก็ยะลาเสริมสร้างความมั่นให้กับนักท่องเที่ยวงานนี้จะมีไปถึงวันที่ 5 ตุลาคมนะ
ครับ
ที่บริเวณถนนภูผาภักดีโซนถนนคนเดินกับที่บริเวณลานนกเงือกเขื่อนท่าพระยาสายอำเภอเมืองนราธิวาสค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณอนัชชานะครับก็มีหลายที่เลยนะครับสำหรับเดินตลาดกับจสร้อยเช้าวันนี้ครับ
เดินตลาดกับจสร้อย
ขอบคุณทางคุณอนัชชาฉิมตระกูลด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ครับ
มีรายงานด่วนเข้ามาค่ะว่า ภาวะโลกร้อนสิ้นสุดลงแล้วค่ะ และนี่คือข่าวดีประจำปี 2050 ค่ะ
เรื่องดีๆ คงไม่มีวันเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่ช่วยกันทำตั้งแต่วันนี้ ปตทจึงสร้างธุรกิจ
ทุกคนสามารถช่วยต่อลมหายใจให้พวกเขาได้ เพียงแสดงน้ำใจเล็กๆบนท้องถนน ไม่ขับแซงหรือกีดขวางเส้นทางหลีกทางให้รถฉุกเฉินไปก่อนเพิ่มทางรอดให้พวกเขาได้ไปต่อ ร่วมรณรงค์ให้ทางรถฉุกเฉินโดย การประปานครหลวงประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี
คุณตาที่เดินหลงทางอยู่คนนั้นอาจเป็นพ่อ เป็นตาของหลานๆที่ครอบครัวกำลังตามหา หญิงสาวแต่งตัวมอมแมมที่เห็นอาจเป็นคนพลัดหลงที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ไม่ว่าใครก็สามารถช่วยคนเหล่านี้กลับบ้านได้ หากพบเห็นคนพลัดหลงที่ติดสัญลักษณ์ Forget Me Not เพียงสแกน QR Code บนสัญลักษณ์เพื่อติดต่อมาที่จสร้อยเราจะช่วยกันพาพวกเขากลับสู่ครอบครัวอย่างปลอดภัย ลงทะเบียนเพื่อขอรับสัญลักษณ์ Forget Me Not ให้แก่คนที่มีความเสี่ยงพลัดหลงได้ที่จสร้อยสอบถามเพิ่มเติมโทร 1137 หรือดอกจัน 1808 ตลอด 24 ชั่วโมง 67 ปี MEA การไฟฟ้านครหลวง จากแสงแรกสู่แสงแห่งความยั่งยืน พร้อมเปิดตัวยิ่งใหญ่ MEA Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย ย้อนรอยการเดินทางของแสงไฟดวงแรกแห่งสยาม สู่การเป็นผู้นำด้านระบบจำหน่ายไฟฟ้าของเมืองไทย เดินหน้าขับเคลื่อนนวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะ และนโยบายการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับศูนย์ เพื่ออนาคตพลังงานที่สะอาด และความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนของคนไทย การไฟฟ้านครหลวง พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร
ผู้ขับขี่ทุกคนรู้จักช่องทางฉุกเฉิน แต่เกือบทุกคนใช้ช่องทางนี้ไม่ถูกต้อง ช่องทางฉุกเฉินไม่ได้มีไว้จอดพัก ไม่ใช่ทางลัด และไม่ใช่ที่หยุดรถชั่วคราว แต่เป็นพื้นที่สำหรับรถเสีย และรถฉุกเฉินที่จะเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุเท่านั้น หากฝ่าฝืนอาจได้รับอันตราย และมีโทษปรับตามกฎหมาย เพื่อความปลอดภัย หยุดใช้ช่องทางฉุกเฉินผิดวัตถุประสงค์ ด้วยความห่วงใยจากกรมทางหลวงโทร 1586 ตลอด 24 ชั่วโมง
คุณจะทำไงครับ เวลาเหตุฉุกเฉินแต่แล้วบังเอิญไม่รู้จะโทรหาใคร ฮัลโหลฮัลโหลเอ้าโทรไม่ติดเบอร์นี้ก็จำผิดหงุดหงิดกันไปใหญ่ แล้วเป็นเหมือนกันไหมครับ พอโทรให้คนมาช่วย แต่ก็ดันงงงวย ไม่รู้ที่นี่คือที่ใดอะ
เออไม่รู้ที่ไหนอะค่ะ เข้าซอยมาลึกๆก็เปลี่ยวมากเลยค่ะ
มาวันนี้เรามีแอปพลิเคชันที่รู้ว่าคุณอยู่ไหน SOS เมื่อไหร่จะเข้าไปช่วยทันที จะดูแผนที่ฟังข่าวหรือรถติดแอปนี่ no limit ชีวิตสบาย
โหลด JS 100แอปพลิเคชันก็เหมือนพกจสร้อยติดตัว พร้อมฟังก์ชัน SOS เพียงกดโทร เราจะทราบตำแหน่งและประสานงานช่วยเหลือทันที โหลดเลยทั้ง iOS และ Android
คุณผู้ฟังครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปที่สายจากทางด้านของร้อยตำรวจเอกสัญญาจงเกิดผลนะครับรองสารวัตรจราจรสน.แสมดำนะครับกรณีที่มีเกิดเหตุตั้งแต่เช้าเลยนะครับถนนพระราม2นะครับที่มีรถบรรทุก18ล้อจอดเสียนะครับสวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ล่าสุดนี้ดำเนินการแล้วหรือยังครับตอนนี้
อ๋อเสร็จสิ้นไปได้สักประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม
ย้ายพ้นกีดขวางแล้วนะครับ
ครับผม
โอ้เห็นบอกว่ารถใหญ่ด้วยน้ำหนักบรรทุกมีเขาบรรทุกของมาด้วยใช่ไหมครับเนี่ยรถคันนี้
ครับมีบรรทุกก็เป็นคอนเทนเนอร์นะครับบรรทุกประมาณสัก5
โอ้
เป็นตันนะครับ
โอ้โห
40 4เขาบอกว่าประมาณ นะครับรถหนักประมาณ30
อืม
ตัน
ครับช่วงที่ไปจอดเสียก็ก่อนถึงต่างระดับพระราม2นะครับขาเข้าเนาะตรงนี้
ครับ
ครับตอนนี้การจราจรเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับพวกทางผมทางสมัยดำ61แล้วก็ผมแล้วก็ ตลสมัยดำได้ดำเนินการช่วยกันอำนวยการจราจรช่วงที่รถเสียนะครับ
ครับ อา
เราได้ดำเนินแก้ไขคือ ให้ช่างมาดูก็ ยังทำไม่ได้เพราะเป็นระบบไฟฟ้ามันช็อตหมดเลย
อืม
ก็เลยประสานรถยก ตอนนี้ยกเคลื่อนย้ายพ้นไปแล้วครับไปหาที่ซ่อมที่ไม่กีดขวางครับเสร็จเรียบร้อยประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วแต่ว่า
อืม
มันจะมีสะสมว่าตรงนั้นมันเป็นทางต่างระดับด้วยนะแล้วก็ขึ้นไปด่านเก็บเงินเป็น
ครับ
สองช่องที่ว่าเป็นเกือบม้าขึ้นไปด่านเก็บ
อา อืม
มันก็เลยทำให้มีวิ่งได้ช่องเดียว รถมันก็เลยสะ
ครับ
สมตอนที่เสียครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็เร่งระบายวิ่งได้สองช่องทางปกตินะครับ
อืมครับ
แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันสะสมอยู่มันก็ไม่มีรถขวางรถอะไรครับก็ไปตามสภาพครับ
ครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่มีเนาะอืม
ตอนนี้รถเคลื่อนกำลังเคลื่อนได้ดีแล้วครับก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับน่าจะเป็นปกติครับ
อืม อานะครับก็มีผู้ใช้เส้นทางสอบถามมาเยอะเลยวันนี้นะครับก็ให้ทราบเป็นข้อมูลด้วยตอนนี้กำลังเร่งระบายรถกันอยู่นะครับตรงนี้
ครับผม ครับผมครับครับ
อืม ได้ครับขอบคุณมากครับผู้กองที่เพิ่มเติมกัน
ครับครับผมครับตอนนี้ใช้ได้ครับบอกประชาชนด้วยใช้ได้แต่ว่า
ขอบ
ก็ใช้เวลาหน่อยเพราะว่า
เออ
มันสะสมอยู่ครับมันก็เคลื่อนไปได้เดี๋ยวอีก สักพักนั้นน่าจะดีขึ้นครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับร้อยตำรวจเอกสัญญาจงเกิดผลนะครับรองสารวัตรจราจรสน.แสมดำนะครับก็ตอนนี้ยังมีเคลื่อนตัวช้ากันอยู่นะครับแล้วก็ท้ายแถวยังยาวอยู่นะครับเลยตรงข้ามกับวัดพันท้ายนะครับ ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับแต่ว่าเปิดการจราจรแล้วนะครับไม่กีดขวางแล้วนะฮะสำหรับรถบรรทุกคันดังกล่าวที่จอดเสีย เนื่องจากระบบไฟนะครับอันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกานะเคลื่อนย้ายแล้วนะครับนะตรงจุดที่จะขึ้นต่างระดับนะครับวนที่จะเข้าทางด้านของด่านบางขุนเทียนนะครับเพื่อจะขึ้นไปใช้ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับตรงนี้ก็จะมีสะสมกันอยู่ด้วยเพิ่มเติมเป็นข้อมูลกันนะครับเดี๋ยวน่าจะค่อยๆดีขึ้นอยู่ระหว่างการเร่งระบายรถกันอยู่นะครับ แล้วก็มี ข้อมูลนะครับ จากทางด้านของเดี๋ยวดูนิดนึงนะ ล่าสุด ก็มีเส้นทางที่อาจจะยังมีผล
สายด่วนกสทช
ครับ
1200นะเป็น call center ของกสทชว่า มิจจี้หรือเจ้าหน้าที่จริง
นะครับ
ส่งท้ายแบบนี้ว่ามิจจี้หรือเจ้าหน้าที่จริงนะคะเพิ่มเติมค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณบุษบงครับ
ค่ะเพิ่มเติมค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะก็1200นะครับสายด่วนกสทชนะคุณผู้ฟัง1200จำง่ายๆโทรไปสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับนะฮะ คุณผู้ฟังครับทางด้านของรฟม.มีการแจ้งปิดเบี่ยงการจราจรเพิ่มเติมนะครับบนถนนหลานหลวงบริเวณแยกยมราชนะครับถึงบริเวณแยกสะพานขาวนะครับเพื่อดำเนินงานรื้อย้ายสาธารณูปโภคนะครับในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับโดยทางด้านของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยแจ้งมานะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับมีความจำเป็นต้องปิดเบี่ยงการจราจรเพิ่มเติมบนถนนหลานหลวงบริเวณแยกยมราชนะครับถึง ถนนนะบริเวณแยกสะพานขาวนะครับเพื่อดำเนินงานรื้อย้ายสาธารณูปโภคทางเท้าและก่อสร้างกำแพงกันดินสถานียมราชนะครับตั้งแต่วันที่ 6 กันยายนเรื่อยไปจนถึง 30 ตุลาคมนะครับ ดำเนินงานตลอด 24 ชั่วโมงก็จะมีการปิดเบี่ยงเพิ่มเติม1ช่องจราจรบริเวณแยกยมราชถึงบริเวณซอยหลานหลวง 11 และปิดเบี่ยงการจราจรเพิ่มเติม 4 ช่องจราจรนะครับบริเวณตลาดสินทรัพย์พัฒนานะครับถึงบริเวณแยกสะพานขาวมีผลทำให้ถนนหลานหลวงบริเวณปิดเบี่ยงฝั่งมุ่งหน้าแยกสะพานขาวสามารถสัญจรได้2ช่องจราจรนะครับโดยประชาชนสามารถเข้าออกที่พักอาศัยได้ตามปกตินะครับซึ่งการปิดเบี่ยงการจราจรเพื่อดำเนินงานดังกล่าวอาจทำให้ผู้ใช้เส้นทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางนะครับและอาจจะมีเสียงดังรบกวนในพื้นที่นะครับบริเวณดังกล่าวหากไม่มีความจำเป็นนะครับโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางทางรฟม.ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับผู้ใช้เส้นทางสามารถสอบถามรายละเอียดการเบี่ยงการจราจรได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 06 3217 6532 นะครับติดตามข้อมูลโครงการนี้ที่ Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เพิ่มเติมกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอไปที่สายจากทาง10ตำรวจเอก ไพรสวรรค์เกิดมณีนะครับเจ้าหน้าที่จราจรสน.ประเวศกรณีของการปิดการจราจรซอยกรุงเทพกรีฑา 8 ที่มีเสาไฟฟ้าล้มนะครับล่าสุดเป็นอย่างไรสวัสดีครับผู้หมูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับล่าสุดนี้ตอนนี้ดำเนินการยังไงแล้วบ้างครับ
ตอนนี้ครับเบื้องต้นก็เจ้าหน้าที่กทมมาเคลียร์ต้นไม้ที่ล้มสองต้นต้นใหญ่เรียบร้อยแล้วครับเหลือเสาไฟฟ้าที่ทางเจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งดำเนินการอยู่ครับคาดว่าน่าจะเสร็จประมาณเย็นๆค่ำๆนี้แหละครับ
ครับ อ๋อ
เพราะมันหักล้มหลายต้นอยู่เลยครับ
โอ้มีเสาไฟฟ้านี่หลายต้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือเหมือนกับว่ามันไปดึงเสาไปสายไฟมันไปดึงรั้งลงมาล้มหลายต้นอย่างนั้นไหมครับ
ใช่ครับมันล้มพับเสร็จแล้วก็ล้มต้นหนึ่งก็ล้มเป็นโดมิโนครับ
อ๋อครับก็คือยังปิดการจราจรรถยังไม่สามารถผ่านได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืมทั้งฝั่งที่มาจากทางด้านของมอเตอร์เวย์ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ฝั่งจาก ทางกรุงเทพกรีฑาด้วย
ใช่ครับทั้งด้านคู่ขนานมอเตอร์เวย์แล้วก็ด้าน
อืม
ฝั่งถนนกรุงเทพกรีฑาครับก็ยังผ่านไม่ได้ครับ
อืม ครับตอนนี้การจราจรเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองด้านเนี่ยครับ
ตอนนี้คือในซอยก็ปิดครับแต่ว่าคนที่อยู่ในซอยก็สามารถเข้าออกได้ คนที่อยู่ฝั่งคู่ขนานก็ออกทางฝั่งคู่ขนานนะครับคนที่อยู่
อืม
ฝั่งกรุงเทพกรีฑาก็ออกด้านกรุงเทพกรีฑาเพราะตรงช่วง มันจะไปอยู่ช่วงตรงหน้าร้านไก่ย่างเสือใหญ่ครับ
ครับ
ตรงนั้นนะครับที่ลมเยอะครับ
อ๋อก็คือถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะต้องวกรถออกไปอะเนาะเพราะว่าไม่สามารถผ่านได้
ถูกต้องครับ
นะครับหน้าร้านไก่ย่างเสือใหญ่ใช่ไหมครับตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะครับก็น่าจะช่วงเย็นๆสักกี่โมงเขามีเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ เจ้าหน้าที่เขาแจ้งผมมาว่าประมาณนั่นแหละครับช่วงเย็นๆถึงประมาณค่ำๆนะครับถึงจะ ไฟน่าจะใช้ได้นะครับ
อืมนะครับ
แล้วก็เปิดการจราจรนะครับ
ตอนนี้รถก็เริ่มลดลงแล้วนะครับฝั่งที่มาจากทางศรีนครินทร์ร่มเกล้าด้วยใช่ไหมครับตอนนี้ผลกระทบก็
ใช่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งระบายฝั่งเข้าถนนศรีนครินทร์ก็เร่งระบายเพราะช่วงตรงหน้าร้านมดแดงที่
อืม ที่มีป้ายเออ
ป้ายสังกะสี มันตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วก็เลยก็ปัดรถให้มาระบายทางศรีนครินทร์ออกไปแล้วครับ
อืม อืมครับครับคือซอยเนี้ยมีผู้ใช้เส้นทางเข้าออกเยอะเลยใช่ไหมครับช่วงเช้าๆเร่งด่วน
ใช่ครับเยอะครับเยอะครับแล้วก็
เออ นะครับ
ติดเจ้าหน้าที่ก็ติดป้ายประชาสัมพันธ์ว่า ว่ามีเสาไฟฟ้าล้มนะครับก็แต่ว่าคนที่อยู่ในซอยก็สามารถเข้าออกได้อยู่ครับ
อืม ครับเนี่ยฮะตอนนี้เราขึ้นภาพให้ดูทาง YouTube ของ JS 100 Radio ก็คือล้มเนี่ยไม่ใช่ต้นเดียวนะหลายต้นเลยนะครับนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ระหว่างดำเนินงานคือตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าลงพื้นที่แล้วนะครับ
ใช่ครับเริ่มลงแล้วครับเริ่มลงแล้วครับ
อืม ครับได้ครับเดี๋ยวยังไงเราติดตามความคืบหน้ากันนะครับผู้หมูถ้ามีเพิ่มเติมกันเดี๋ยวน่าจะช่วงเย็นๆเปิดการจราจรได้แล้วเดี๋ยวคงได้เพิ่มเติมกันนะครับ
ครับครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับทางด้านของ10ตำรวจเอกไพรสวรรค์เกิดมณีนะครับเจ้าหน้าที่จราจรสน.ประเวศที่เราติดตามกันมาตั้งแต่เช้านอกเหนือจากต้นไม้ล้มแล้วก็มีเสาไฟนะครับคุณผู้ฟังที่เราเห็นในภาพเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สน.ประเวศก็อยู่ระหว่างดำเนินการกันให้นะครับหลายต้นเลยนะครับที่ล้มอยู่ในซอยกรุงเทพกรีฑาซอย8ต้องปิดการจราจรทั้งสองด้านด้านที่มาจากทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์ด้วยรวมไปถึงด้านที่มาจากทางด้านของถนน ทางศรีนครินทร์ร่มเกล้านะครับที่จะเข้ามาทางกรุงเทพกรีฑาซอย8เนี่ยคือไม่ต้องเข้าเลยนะครับคุณผู้ฟังตอนนี้ต้องปิดการจราจรจนถึงช่วงเย็นนะครับกว่าจะดำเนินการเสร็จนะอันนี้ก็ฝากเป็นข้อมูลกันด้วยนะครับแต่ว่าการจราจรณเวลานี้ นะก็ดีแล้วนะครับเมื่อเช้านี่ติดมากนะครับตอนนี้เคลื่อนตัวได้เพราะว่าทางฝั่งของศรีนครินทร์ซอย9ที่มีป้ายของร้านมดแดงที่เขาหล่นลงมาบนพื้นผิวการจราจรเนี่ยตอนนี้เก็บขึ้นมาแล้วนะครับก็เลยทำให้ศรีนครินทร์ที่ทางขาเข้าขออภัยขาออกนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของต่างระดับศรีนครินทร์มาทางด้านของแยกศรีพัฒน์เนี่ยก็เคลื่อนตัวตามกันได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ฝากเพิ่มเติมกันนะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับก็น่าจะช่วงเย็นๆนะครับกว่าจะแล้วเสร็จด้วย คุณพิเชนแจ้งมานะครับมี รถติดถนนพระราม2นะครับ การเคลื่อนตัวช้าสลับหยุดนิ่งฝั่งขาออกนะครับ เขาบอกว่าช่วงระหว่างต่างระดับพระราม2นะครับมุ่งหน้ามาทางขึ้นทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์คือมีกรณีที่รถบรรทุกไปจอดเสียนะครับแต่ว่าตอนนี้เคลื่อนย้ายพ้นแล้วนะครับอยู่ระหว่างการเร่งระบายรถให้นะที่เราได้เพิ่มเติมกันมาตั้งแต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับยังมีสะสมยาวอยู่นะครับท้ายแถวเนี่ยเลยตรงข้ามกับ วัดพันท้าย นะครับเคลื่อนตัวช้าๆเลยนะครับ นะเพราะว่าเร่งระบายรถให้อยู่ฝั่งขาออกเองก็มีชะลอตัวนะครับผ่านโลตัสพระราม2มาทางด้านของต่างระดับพระราม2เองด้วยแล้วก็ด้านบนทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ที่จะเข้ามาทางด้านของหน้าด่านบางขุนเทียนเนี่ยก็มีชะลอตัวสะสม ท้ายแถวเนี่ย ประมาณหน้าด่านนะครับประมาณสัก2 กิโลเมตรกว่าๆนะ ก็กระทบหลายด้านอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ารถบรรทุกเขาเคลื่อนย้ายแล้วนะครับเพราะว่าเราได้เพิ่มเติมจากในพื้นที่เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับคือมีรถบรรทุก น้ำหนัก40 ตันนะครับไปจอดเสียเนื่องจากระบบไฟตั้งแต่เช้าเลยนะครับช่วงพระราม2ขาเข้าก่อนถึงต่างระดับพระราม2เคลื่อนย้ายพ้นแล้วนะครับอยู่ระหว่างการเร่งระบายรถให้นะก็เพิ่มเติมกัน 11:25 น.ช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังส่งข่าวกันหน่อยทางด้านของธนาคารออมสินครับกับสินเชื่อ GSB Grand Home Plus นะครับเอกสิทธิ์เหนือระดับมีบ้านหรูหลังใหญ่กับสินเชื่อ GSB Grand Home Plus จากธนาคารออมสินนะครับวงเงินกู้ตั้งแต่7ล้านบาทขึ้นไปครับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% ต่อปีนะครับ3เดือนแรกดอกเบี้ยคงที่นาน3ปีนะครับสนับสนุนค่าจดจำนองสูงสุด 200,000 บาทครับยื่นกู้ได้แล้ววันนี้นะครับถึง30ธันวาคมนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับและที่ www.gsb.or.th หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center